อุ้ย สุกกำลังดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันใน
Two Sis Kitchen
Two Sis Kitchen ค่ะ ที่เดิม คนเดิมแต่เมนูใหม่
<coughs> ถู ก แน่นอนถ้าเราทำเมนูเดิมเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่ดู ต้องเปลี่ยนเมนู
ใช่ค่ะก็ปีใหม่
ค่ะ
ผ่านไปแล้ว เป็นปีใหม่แบบปีใหม่โลกอะปีใหม่สากล
ปีใหม่ ฝรั่ง 1 มกราคมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยมีทั้งปีใหม่ฝรั่งปีใหม่ไทยปีใหม่จีน
ใช่แล้ว
ปีใหม่มอญ ไม่มีวะ
เอาหมดเลยเหรอ <laughs> ไม่เราเอาทุกเทศกาลอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันใกล้มากๆแล้วที่จะเป็นเทศกาลปีใหม่จีน
ถูกต้อง อ๋อ
ตรุษจีน
ถ้าคนโบราณเรียกกุดจีน
กุดจีน แต่วันนี้ เราก็มีจะให้คุณผู้ชม
ใช
ในช่วงต่รุษจีน
ใช่ค่ะนะคะเป็น
เนาะเป็นเมนู
เกี๊ยวทอด แต่ว่าไม่ใช่ไส้เปล่าๆ เกี๊ยวทอดแบบไส้แพงๆเลย กุ้ง
รวยไง
เด้งๆมาเลยรวย
มันต้องเฮงเฮง
ถูกต้องนะคะ
เนาะ
ก็คือเมนูเกี๊ยวหยวนเป่ากับน้ำจิ้ม 3 นาที
3 นาทีนี่หมายถึงน้ำจิ้มใช่ไหม
ขนาดนั้น วิธีการทำน้ำจิ้มแค่ 3 นาทีเท่านั้น
ตั้งแต่เริ่มอะนะ
ถูกทำไมต้องหยวนเป่าใช่ไหมนี่คือคำถามที่คุณผู้ชมก็คิดเหมือนกัน
ทำไมต้องหยวนเป่า
หยวนเป่าก็คือก้อนทองแบบจีนนะคะ
พี่อิฟจะให้ทองเซนปีนี้
ใช่
ที่ทำมาจากเกี๊ยว
เดี๋ยวพอเราทอดเสร็จเนี่ยจะให้
<laughs> ก็เอานะ
<laughs> ก็เป็นมงคลเป็นมงคลนะคะ
น่าจะอร่อย
แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยก็จะแบบเป็นของที่ดีมีมงคลด้วย
แต่ว่าวัตถุดิบเนี่ยก็ไม่ได้ธรรมดานะก็เลยต้องเอามาบอกเคล็ดลับคุณผู้ชมทุกคนกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้มาจากขวดนี้เลยนะคะ ทีเด็ดของเราค่ะ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนี่นะคะ
นี่ อร่อยแน่นอน
เนาะแล้วก็
อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ค่ะสำคัญมาก
นี่เลยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองนะคะ ใช้ได้เรื่อยๆตัวนี้นะคะ
นะคะ
อันนี้คือในส่วนของการทำไส้เกี๊ยวนะ
ถูกในส่วนของน้ำจิ้มล่ะคะ
น้ำจิ้มก็ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทองนะคะ
นี่
เราจะได้ใช้แต่ก็ไม่เท่านั้นเพิ่มแบบ
ใช่ค่ะ
กิมมิคขึ้นมาอีกนิดนึงเราจะมีน้ำพริกเผา
ถูกต้อง อือฮึ
แล้วก็มีถั่วลิสง
คั่ว แล้วก็เอามาตำนิดหน่อยให้มันบดหยาบๆนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ปรุงรสเพิ่มด้วย นี่เลย
น้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองค่ะ
รสชาติมันต้องดีมากๆ เพราะว่าเราใช้เครื่องปรุงเยอะมากเลยนะคะ
ใช่แล้วเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ทำไส้ก่อนเนาะไส้ที่ทำมาจากกุ้งสดเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเอาล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะอาบน้ำแล้วแปรงฟันแล้วนะคะโอเค
<laughs> จ้ะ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 
เอาครกมาเลยค่ะผู้ช่วยวันนี้พี่อีฟเป็นผู้ช่วยเซ็น
ค่ะ ใช่ค่ะ เชิญค่ะเชฟ
หลังจากนั้นเราก็จะใส่กุ้งค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้แล้วกัน
อ่ะ
เนาะโอเค
ถ้าใครมีเป็น
ใช้แรงงานพี่อิฟค่ะ
เครื่องบดเครื่องปั่นเครื่องผสมอาหารก็ได้นะคะ
ได้หมดเลยหรือจะแบบ
สับ
สับๆก่อนแล้วก็มาโขลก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 อีกหน่อยนึงก็ได้
สับหยาบก็ได้
นี้เราจะใส่สามเกลอต่อเลยนะคะ
ค่ะ
ประมาณ
ได้เลยค่ะยิ่งใส่เยอะยิ่งหอม
พอ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้เป็นซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะคะ
ซอสหอยนางรม
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองนิดนึงค่ะ
ค่ะ
น้ำมันงาซะหน่อยไหมคะ
ให้ดูจีนๆเนาะมันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว
ใช่เราชอบค่ะก็ใส่ลงไปเลย
นี่นะคะ
แป๊บเดียวเองค่ะมา นะคะหลังจากที่เราใส่ ไส้ทองเข้าไปแล้วนะคะเราก็จะประกบกันแบบนี้นะคะใช้น้ำนิดนึง
อ่าฮะ
ให้น้องเขาอยู่แบบนี้ค่ะหลังจากนั้นค่ะก็ลองแบบจับจีบนิดนึงให้แบบว่ามีแบบมีมุมอะเนาะ
อือฮึ อือหือ
แล้วก็อีกข้างหนึ่งค่ะเราก็เอามาประกบกันแล้วก็เอามา
ไขว้กัน
ต่อกันแบบนี้อธิบายยังไงพี่ภาคแล้วกันเดี๋ยวเซนทำ
อือหือ
นี่อย่างนี้นะคะแล้วก็เอาน้ำติด
คุณผู้ชมนึกภาพออกหรือยังคะเป็นเหมือนก้อนทองเห็นไหม
เนี่ย มันก็จะกลายเป็นก้อนทองแบบนี้ค่ะ
ใช่
โอเคค่ะพร้อมมากค่ะ
หย่อนนะคะเชฟ
หย่อนค่ะ ว้าว
เป็นไฟกลางนะคะ
ไฟกลางเนาะ
Okay.
ระหว่างนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำจิ้ม3นาทีนะคะเร็วกว่า
ค่ะ
Flash News พี่อีฟอีกนะคะ
พี่อยากจะบอกเลยอย่างที่บอกอ่ะ2 นาทีครึ่งยังไม่ถึงเลย
เซนว่าจริงๆพี่อีฟทำ1นาทีก็เสร็จ
แต่ถ้าเราคุยกันไปอย่างเงี้ยก็ยังไม่เสร็จ
อันนี้คือเริ่มจับเวลาแล้วเหรอ
จับเลยอ่ะนี่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นเริ่มเลยค่ะ
น้ำจิ้มไก่นะคะ
ใช่แล้วค่ะน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทองนะคะใส่เข้าไปเลยน้ำพริกเผา
แล้วก็ จริงๆไอเดียเนี้ยมาจากโปรดิวเซอร์ของเรา
พี่เมย์พี่เมย์ผู้ซึ่ง
อยากทำเป็นน้ำจิ้มยืนกิน
ช่างทานช่างทำ
ถูกก็เลยเป็นไอเดียว่ายืนกินอย่างไรให้รวดเร็วแค่นี้ค่ะแล้วก็ผสมกันให้เข้ากัน
ใส่เข้าไป ซึ่งแบบพอแบบคือตอนแรกเซนคิดไม่ถึงอะแล้วก็พอเอามาคนคนคนกันปุ๊บแล้วแบบเฮ้ยพี่เมย์
มันเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้น
สีมันเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินจริงๆด้วยอะ
ใช่แล้วก็จริงๆด้วยตัวส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกันเลยค่ะเพียงแต่ว่ากรรมวิธีเราไม่ต้องเอาไปเคี่ยวแบบนั้นเพราะว่าน้ำพริกเผาเขาก็ทำมาอยู่แล้วน้ำจิ้มไก่เราเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว
หวานหวานเผ็ดเผ็ด หรือใครอยากจะใส่แบบมะขามเพิ่มไปนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ใช่ไหม่
ใช
อ่ะนี่พอเห็นไหมพอใส่น้ำพริกเผาลงไป
น้ำพริกเผา นะคะ
<laughs> หลังจากที่ใส่น้ำพริกเผาลงไป
เนี่ยเห็นไหมหน้าตาเหมือนแล้ว
เหมือน
แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูกลั่นค่ะ 5% เพิ่มความเปรี้ยวหน่อย นะถ้าใครแบบไม่รู้สึกว่าการใช้ น้ำมะขามเปียกเอามาเติมเนี่ยมันก็จะลำบากไปมันจะเกิน3นาทีเนี่ยค่ะ
ค่ะ นี่เห็นไหมคนเข้ากันง่าย
คนให้เข้ากัน
นี่อ่ะหลังจากนั้น
สุดท้ายค่ะ แค่โรย ถั่วลิสงคั่วลงไป หมดเลยเพราะเราชอบ
เป็น 3 นาทีที่พี่อิฟทำคนเดียวโดยที่เซนไม่ต้องช่วยอะไรเลยนะ
เห็นไหมเสร็จแล้ว
เฮ้ยดูดีมากเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
โรยเสร็จปุ๊บอ่ะเราอยากจะใส่ผักชีนิดหน่อยก็แล้วแต่เพราะว่าเวลาเราเหลือยังไม่ถึง3นาทีเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็
ก็เด็ดไปอีก 1 นาที
นิดนึงนะคะประมาณนี้อะไรอย่างนี้ดีไหมคะโอเค เรียบร้อยแล้วเอาจริงๆถ้าคุณผู้ชมจับเวลาเซนว่านาทีเดียวเองปะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือ
เกี๊ยวหยวนเป่าทอดกับน้ำจิ้ม3นาทีเท่านั้น
เย้ โอ้โหเอาจริงๆแล้วนะมันเป็นเมนูที่ ง่ายอีกแล้วนะ
ง่ายมาก
โอ้แต่ว่า
แล้วก็แบบน้ำจิ้มหรูหราจริงๆถ้าไม่ต้องบอกใครว่าเราแบบทำด้วยอะไรเนี่ยเขาก็คิดว่าเราไปเคี่ยวมาแบบ3วัน3 คืน
ใช่ จริงใช่แต่ว่าเพียงแค่ใช้ผลิตภัณฑ์มันเป็นเคล็ดลับที่วันนี้เราเอามาแชร์กับทุกๆคนนะคะถือว่าเป็นของขวัญวันตรุษจีน
ถูกต้อง พร้อมแล้วค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะต้องชิมกันหน่อยแล้วนะคะ
ถูกต้อง
อ่ะมาเริ่มกันเลยพี่อีฟ1ชิ้น ใช่ โอ้โห
เอาน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มมาแล้วค่ะอุ้ย
นี่
สุกกำลังดีใส่ไปเลยนะคะน้ำจิ้ม อย่าลืมไปทำตามกันที่บ้าน
ทำได้แน่นอนนะคะไม่ยากเลยแล้วก็เอาไว้สำหรับเวลาที่ญาติมิตรมาที่บ้านในช่วงตรุษจีนอย่างเงี้ยดีง่ายสะดวกอร่อยมีเวลาไปเที่ยวอีกด้วย
เนาะ ใช่หรือว่าถ้าผ่านช่วงตรุษจีนไปแล้วเนี่ยอยากจะทำอยากจะลองห่อเป็นแบบอื่น create กันมาแนว่ไหนพับกันกี่ตลบแล้วแต่เลยนะคะเพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีเหมือนแบบแป้งเกี๊ยวที่เป็นวงกลมเป็นอะไรอย่างนี้แบบทำให้มันดูเป็นแบบเกี๊ยวซ่าหรืออะไรอย่างนี้
ใช ใช่ หรือง่ายๆน้ำจิ้ม 3นาทีของเราอะค่ะที่มีส่วนประกอบหลักก็คือน้ำจิ้มไก่
ก็ลองดู ใช่ ใช่
ดีสุดๆเอาไปจิ้มกับลูกชิ้นก็ได้จิ้มกับอะไรก็ได้
จริงเนาะอะลองไปทำตามกันดูในช่วงที่อยู่บ้านเยอะๆก็ปลอดภัยที่สุดนะคะเบื่อๆก็หาอะไรทำสนุกสนุกแถมอร่อยด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของ Two Sis Kitchen แล้วนะคะลากันไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซินเจอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะ